สวัสดีครับ วันนี้พบกับ wongautocar เช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กับ
ginobmw ครับ
ครับผมก็วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบระบบ Adaptive Cruise Control นะครับและระบบความปลอดภัยอื่นๆเนาะ
ครับ
ในรถยนต์ BMW ห้าสามศูนย์ อี M Sport นะครับใหม่ ซึ่งระบบอ่ะระบบ Adaptive เนี่ยเขามีให้เฉพาะในรุ่นนี้ใช่ไหมครับโน
ถูกต้องครับ มีเฉพาะในบางรุ่นนะครับ
อืม อืม
ซึ่งของ บี เอ็ม เราจะเรียกว่า Active Cruise Control อ่า
with Stop and Go
ใช่ครับ with Function Stop and Go นะครับ
อ่า อ่าแต่แต่ถ้าสมมุติว่าเราพูดในถึงแค่ว่าซีรีส์ห้าล่ะ
ครับ
เขามีให้เฉพาะไอตัว ห้าสามศูนย์ไหม
อ่าถูกต้องครับ เฉพาะห้าสามศูนย์
อืม
อี M Sport
เท่านั้น
เท่านั้นครับ
อืมไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวระบบจะทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับ ไปรับชมกันได้เลยอ่ะเราก็มาดูถึงเรื่องความปลอดภัยระบบต่างๆ ภายในตัวรถคันนี้กันนะครับผม
ครับ
มีอะไรบ้างครับโน่
ตัวนี้ก็จะให้ฟังก์ชันของ Intelligent Safety มานะครับ ก็คือ
อืม
อ่า จะมีการแจ้งเตือนการชนด้านหน้านะครับ
อ่าครับ
หรือเตือนให้รถอยู่ในเลนนะครับ
อืมครับ
หรือจะดูในเรื่องของ blind spot
Blind spot อ่าครับผม
อ่า นะครับ เตือนออกนอกเลนนะครับประมาณนี้นะครับ
อืม ไม่ว่าจะแบบพวกมีคนมาตัดหน้าหรืออะไรอย่างนี้เขาก็จะมีเตือนให้หมดเนาะ
ถูกต้องครับ
อืม
ใช่ครับ
การฟังก์ชันพวกนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนเปิดปิดได้หมด
เปิดปิดได้ครับ ถ้าตัวนี้
อืม
ถ้าบางฟังก์ชัน
อือฮึ
มีการปรับแก้ไขอยู่นะครับ ก็จะเป็นสีส้ม
สีสีส้มนั่นเอง
นะครับ แต่ถ้าเราเปิดทุกฟังก์ชันนะครับ
Full option เลยจะเป็นสีเขียวอ่าฮะ
โอชับก็จะสีเขียวนะครับ หรือถ้าเราจะปิดทั้งหมดเลยนะครับ
อือฮึ
เรากดตรงนี้จะไม่ติดนะฮะ ต้องกดค้างไว้อย่างนี้
อืม อ่าสีก็จะหายไป
อ่า ก็จะไม่มีสี ใช่ครับ
อ๋อ บางคนเขาอาจจะตกใจในเรื่องการที่แบบมันช่วยเบรกหรืออะไร
อ่า ใช่ครับ
<laughs> เราเลือกที่จะปิดไปเนาะ
ก็อันนี้ก็จะปิดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับผม
แต่ถ้าทางนี้ทางนั้นครับ เพื่อความปลอดภัยเราก็
เปิดไว้ดีกว่า
เปิดไว้นะครับ
เนาะอ่าอ่ะเราก็มาแนะนำถึงตัวอ่า Adaptive Cruise Control นะครับ การ Control ของเขาเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดนะครับผม ปุ่มบนเนี่ยจะเป็นเขียนว่า Resume ชัดเจนเลยนะครับ ค่ายอื่นอาจจะเป็น อาร์ อี เอส นะครับผม
อ่า
ฝั่งขวาจะเป็น Cancel นะครับ ตรงกลางที่เป็นสี Glossy Black เนี่ยครับ จะมี สอง ขีดกับ สี่ ขีดนะครับ ก็คือลดระยะห่างกับเพิ่มระยะห่างนะครับ ตรงกลางดันขึ้นเนี่ยก็คือเพิ่มความเร็วและลดความเร็ว
อ่า ถูกต้องครับ
ตัวนี้เนี่ยถ้าเราดัน หนึ่ง ครั้งมันจะเป็นการเพิ่มความเร็ว หนึ่ง
หนึ่งสเต็ปครับ
อ่าแต่ถ้าดันอีกกลึกหนึ่งมันจะมีกลึกเล็กๆเนาะ
ครับ
มันจะเพิ่มทีละสิบ
ครับ
อ่าแล้วก็ปุ่มเซตนะครับผมแล้วก็ปุ่มอ่าเปิดฟังก์ชัน
ฟังก์ชัน
แล้วก็ตัวนี้เป็น limit ความเร็ว
Limit Control ใช่ครับ
ก็คือตัว limit control เนี่ยมันแค่ควบคุมความเร็วแต่ไม่ adaptive
ถูกต้องครับ
อืมไปเราไปดูกันนะครับว่า
โอเค ลองเลยครับ <laughs> ใช่ครับ
จะเป็นยังไงเนาะ <laughs> ในรถสภาพที่มันติดๆอย่างนี้นะฮะอืม ก็ตอนนี้นะครับผมอ่ะผมปิดก่อน ตอนนี้ปิดฟังก์ชันหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอกดเปิดปึ้ง เห็นไหมครับ มันจะขึ้นสีเขียวเลยทันทีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปกดเซตอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวระบบเนี่ยจะ standby ไว้เลยนะครับผมอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวเราไปดูเห็นไหม เขาจับรถคันหน้าเห็นมอไซค์โอ้โหโคตรเร็วเลย <laughs> เร็วมากๆเลยนะครับ
มอไซค์ก็มี
ก็คือพวกนี้ส่วนใหญ่นะครับ ถ้ามันเข้ามาภายในระยะที่กำหนด หรือว่าเข้ามาเกินตัวรถสักประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ตัวเซ็นเซอร์เขาจะจับเจอทันทีนะครับ
อ่าใช่
ฟังก์ชันก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมเนาะอืม ตอนนี้เราปลดก่อนดีกว่านะครับ เขาเจอรถเต็มไปหมดเลยนะครับผม เราก็กด cancel ชั่วคราวนะครับ พอเรากด cancel อ่า cancel ชั่วคราวแล้วเนี่ย ทุกอย่างที่เป็นสีเขียวจะกลายเป็นสีเทา ก็คือเป็นการปลดล็อกชั่วคราวนะครับผม เราไปดูกันนะครับ พอเราลงถนนแล้ว เดี๋ยวเราค่อยใช้ อืม แต่อย่างระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้ใช้ในช่วงที่เป็นเส้นเส้นตรงซะมากกว่าเนาะ
ใช่
มันจะรู้สึกปลอดภัยกว่า แต่ถ้าเมื่อไหร่เจอทางโค้งหรือว่าช่วงที่ออกจากซอยอย่างเงี้ย ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าตัวระบบอ่ะเขาจะ อิงกับคันหน้าตลอด และเขาถ้าคันหน้าไม่อยู่เขาจะเร่งความเร็วไปยัง ตรงที่เราเจอเลยนะครับผม มันค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงเนาะอืม
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดระบบกันนะครับ ให้เรากดเซตหนึ่งครั้ง หรือกดปุ่มตรงกลางนะครับ ที่เป็นรูปไมค์รูปรถนะฮะ อันนี้จะ cancel ก่อนนะฮะ กดหนึ่งครั้งเปิดปุ๊บ เจอเลยทันที โดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่มเซตนะครับ แต่ถ้าเรา ปลดล็อกแล้วตัวสัญลักษณ์เป็นสีเทาเนี่ย เราต้องกดเซตหรือว่าเราต้องกดรีซูมเท่านั้นนะฮะ
อ่าถูกต้องครับ
มันจะถึงเป็นการกลับมาเปิดฟังก์ชันเหมือนเดิม นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเพิ่มและลดความเร็วให้ดูก่อนนะฮะ ตอนนี้ ในหน้าจอเราจะเห็นขีดสีเขียวนะครับ อยู่ตรงฝั่งซ้ายของ อ่าไมค์นะครับผม อันนั้นน่ะคือเป็นสัญลักษณ์ว่า ณ ตอนนี้เราล็อกความเร็วไว้ที่ สี่สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
สิบสอง ใช่
เราลองดันขึ้นหนึ่งครั้งปึ๊ก เห็นไหมเป็น สี่สิบสาม
สิบสาม
อืม แต่ถ้าเราดันเข้าล็อกล่ะ เป็น ห้าสิบ อืม เห็นไหมเขาจะเพิ่มทีละสิบนะครับผม เนี่ยคันหน้าเบรกแล้วนะฮะ ตัวรถเบรกโดยที่ผมไม่ต้องแตะเบรกไม่ต้องอะไรนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นถึงขั้น stop and go ไหมครับโน่
ใช่ครับเราก็ไปต่อ
อ่า ถึงจุดหยุดนิ่งเลยเนาะ
ใช่
อืม
จริงๆไม่ไม่ไม่เชิงหยุดนิ่งครับเชิงเป็นแบบ อ่า ไปต่อเองได้เลย
อ่า แต่ด้วยความที่เราอยากรู้อะเราอยากจะทดลองถึงจุดหยุดนิ่ง <laughs> ว่าว่ามันจะทำได้ถึงขนาดนั้นหรือเปล่านะครับอืมอ่ะแล้วเราเมื่อกี้เราไปแตะเบรกนะครับผมเพราะว่ารถออกมาจากซองเราก็กดเซตนะฮะถ้าเรากดเซตเนี่ยมันจะกลับไปเป็นความเร็วณปัจจุบันที่เรากำลังขับขี่อยู่ตอนนั้นนะครับแต่ถ้าเรากดรีซูมเนี่ยความเร็วก็จะกลับไปในความเร็วที่เราตั้งค่าไว้ตอนแรกก็คือห้าสิบนั่นเองนะครับผมอืมนะเดี๋ยวเราออกก่อนเราอยากลองถึงจุดหยุดนิ่งนะครับเดี๋ยวหาที่ลอง
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองดู โอเค
<laughs> นี่ตอนนี้สามสิบนะครับมันช้าไปแล้วเราก็ดันขึ้นจะดันค้างก็ได้นะครับตัวนี้มันเซตได้ถึงความเร็วที่เท่าไหร่ครับโน
จริงๆมันวิ่งไปถึงศูนย์ถึงสองร้อยยี่สองสองร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
สองร้อยสิบเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ถ้าเกินจากนี้ก็คือตัว Adaptive ก็จะไม่ทำงาน
อ่าเขาก็เห็นไหมปรับออกมาไม่เต็มลำนะครับ
อ่า
ตัวรถก็จะไม่เบรกให้คือคือถ้าเราเหลือบไปเห็นรถที่จะเริ่มปาดเข้ามาเนี่ยให้เราแตะเบรก
เหยียบเบรกดีกว่า
ดีกว่านะครับมันจะปลอดภัยดีกว่าครับคือบางคนเนี่ยอ่ามืออาจจะไม่ได้อยู่ตรงพวงมาลัยก็ตามนะฮะคือมันกด
เพื่อความปลอดภัย ใช่ครับ
cancel ได้แหละแต่ว่าเวลาผมทดลองหรือว่าแนะนำคนใช้ Adaptive Cruise Control นะครับผมก็จะแนะนำว่าควรเท้านะครับควรที่จะอยู่ที่เบรกนะฮะเพื่อกันพลาดนั่นเองนะฮะนี่อ่ะมาต่อเมื่อกี้เนาะ
โอเค
ศูนย์ถึงสองร้อยสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหแต่ถ้าเกินกว่านั้นก็คือเขาจะตัด
ตัดตัดระบบเลยใช่ครับ
ตัดการ ระบบการทำงานเลยนะครับผมอืมแต่แต่ระบบเขาค่อนข้างใช้ง่ายมากๆเลยครับกดปุ่มเดียวเท่านั้น <laughs> มันติดเลยโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งกดเซตอะไรเยอะแยะนะครับผมแล้วก็ตอนนี้หนึ่งขีดนะครับเราก็สังเกตหน้าจอนะครับเดี๋ยวผมปรับปุ่มทางขวานะครับคือเพิ่มระยะไปอีกกดอีกหนึ่งครั้งคือเพิ่มระยะระยะไปอีกนะครับเพิ่มได้ทั้งหมดสี่ขีดนะครับผมสี่ระยะ
สี่ระดับอ่า
อืมแต่ถ้าอยากให้ลดนะครับเราต้องมากดปุ่มซ้ายนะครับเรากดปุ่มเดิมมันจะไม่ลดให้นะครับกดแต่ในถนนกรุงเทพนะครับช่วงจังหวะที่แบบรถติดๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ผมจะตั้งไว้หนึ่งนะครับกันคนข้างหลังเขาด่า <laughs> แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยเมื่อเราแตะคันเร่งนะครับระบบเขาจะปลดล็อกชั่วคราวนะครับผมนะเดี๋ยวลองลองแตะคันเร่งให้ดูนะครับเห็นไหมครับสัญสัญลักษณ์สีเขียวเขาจะหายไปชั่วคราวแต่ว่าในหน้าจอเนี่ยยังมี standby รูปรถไว้เมื่อเราปล่อยนะครับสัญญาณสีเขียวจะกลับมา
อ่า
อ่าพอสัญญาณสีเขียวจะกลับมาเนี่ยก็คือ
มาที่เท่าเดิม
ใช่ครับผมจะกลับมาที่ตำแหน่งเดิมมันมันดีตรงที่ว่าอ่าเราช้าไปแล้วเราอยากเติมให้มันเข้าไปใกล้คันหน้าหน่อยนะฮะพอมันใกล้แล้วเราก็ถอนคันเร่งออกตัวรถก็จะทำการ
ที่เรา
cruise control ให้เหมือนเดิมเนาะ เนี่ยเห็นปะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ ผมไม่ต้องแตะเบรกไม่ต้องแตะคันเร่งเลยคือในสภาพการจราจรที่รถติดๆเนี่ยผมแนะนำให้ใช้มากๆเลยนะครับมันช่วยให้เรา ขับขี่ได้สบายไม่เมื่อยล้าเนาะอืม
สบายขึ้นใช่ เหมือนเป็นตัวช่วยครับให้เราขับขี่สบายขึ้น
อืมเขาเรียกว่าอ่าผู้ช่วยผู้ขับขี่เนาะ
อืม ใช่
อืมแต่อย่างแต่อย่างตัวเนี้ยมันมีอ่าตัวระบบยังไม่ถึงขั้นกับล็อกเลนใช่ไหมครับโน่
ใช่ครับยังครับ
อ๋อมันเป็นแค่แบบว่าช่วย ดึง ให้เข้ามาอยู่ในเลนเฉยๆ
ถูกต้องครับ
กันคนหลับใน
การคนหลับในนะครับเวลาดึง
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ออกนอกเลนอะไรเงี้ย
อืมโดยที่เราแบบไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
เนี่ย Adaptive มันทำงานอยู่นะฮะเราก็เพิ่มให้เขาหน่อย เพราะว่ามันช้าไปแล้วนะครับ
<laughs> มันชัดเลยครับ
<laughs> กลัวคันหลังด่านะครับบางทีเราต้องทำงานสัมพันธ์กับคันหน้าด้วยนะครับ อืมใช้งานง่ายจริงๆเลยกดปุ่มเดียวอยู่เลย เมื่อกี้อาจจะเห็นในจอนะครับว่าเราขับทับเส้นเลนนะครับเขาก็จะเตือน ในจอเลยว่าอ่าคุณได้เหยียบเส้นเลนนะครับเป็นสัญลักษณ์สีเขียวเด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ถนัดดูในจอเขาก็ยังมี Heads Up Display ให้เนาะ
ถูกต้องครับ
ตรงนั้นก็จะมีสัญลักษณ์เลยขึ้นเลยว่า Adaptive ทำงานเหมือนกับที่หน้าจอเลยนะครับผม อืม
เห็นไหมครับเห็นครับ
เห็นเห็นเห็นอืมก็ชัดอยู่นะครับผม ตัว Head Up Display นี้เขาก็สามารถปรับขึ้นลงได้
ปรับตำแหน่งได้ครับหรือเปิดปิดก็ได้ครับบางท่านไม่ชอบก็ปิดได้
อืม เปิดปิดก็ได้ อืมมันอาจจะเกะกะสายตาบ้าง <laughs> แต่สำหรับผมผมชอบมันมันมันไม่ต้องล้าสายตามาดูที่หน้าจอมันดูที่ตรงนั้นได้เลย
ใช่บางท่าน ใช่ถูกต้อง
อื ม
หรือจะดูแผนที่ก็ดูจาก Head Up Display ได้เลย
ว้าว
ใช่
เหรอครับโอ้โหเดี๋ยวนี้เขาพัฒนา ไปไกลมากครับ
<laughs>
<laughs> อืม ก็ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ Adaptive Cruise Control เนาะ
ครับ
ก็เรามาทดสอบว่ามันใช้ได้จริงนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเลนให้ดูนะฮะ เนี่ยเห็นปะเราถอนปุ๊บ ระบบ เจอทันทีเลยโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเซตใหม่หรือไม่ต้องไปนั่งกลัวอะไรนะครับผม นี่ทำงานได้ได้ดีและแม่นมากๆเลยนะฮะ ก็วันนี้นะครับ ผมและโน่นะครับ
โน่นะครับ <laughs> เหมือนเดิมครับ
<laughs> ฝากอะไรหน่อยฝากอะไรหน่อย
ginobmw ครับก็
อือฮึ
วันนี้นะครับก็ได้มา รีวิวเนาะเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน
อืม
ก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามช่อง wongautocar ด้วยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็สามารถพบได้พบโน่ได้ที่ Performance Motor นะครับทุก
ครับ
จะไปทุกสาขาก็ได้ครับ
อือฮึ
ก็ไปได้หมดเลย
ตอนนี้มีสาขาอะไรบ้างครับโน่
ตอนนี้นะครับมีปกติแล้วโน่จะอยู่ที่รามอินทรานะครับ
อือฮึ
แล้วก็ มีที่จรัญสนิทวงศ์ แปดสิบหกทับหนึ่ง ครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้มีสาขาใหม่ครับ
อือฮึ
ที่ดอนเมืองนะครับ
ว้าว
อยู่ใกล้กับโรงโรงแรมรามาการ์เด้น
อา
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาขาใหญ่เลย
อือฮึ
นะครับ สาขาใหม่ด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
อืม
ถ้าสนใจสอบถามโปรโมชั่น หรืออยากทดลองขับ
อา เดี๋ยวเราเข้า อืม
นะครับ ก็ติดโน่ติดต่อโน่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ สอง เก้า สี่ ห้า สี่
ครับผม
เบอร์เดิมนะครับ
อืม ก็ที่จริงเนี่ยระบบเนี่ยผมอยากทำมานานแล้ว แล้วก็พอดีเห็นว่ามันใส่มาในซีรีส์ ห้า ตัวใหม่เนาะ เราก็เลยนำมาทดลองจริง
ใช่
ๆ เลยให้
ใช่
ผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ถามกันมาเยอะครับ รุ่นนี้เลยว่ามีฟังก์ชันตัวนี้หรือเปล่านะครับ
อืม อา
ลูกค้าต้องการเยอะเลย
ใช่ เพราะว่ามันใช้ได้จริงอะ อันนี้ อันนี้ผม
ใช่
confirm เลย เพราะว่าผมใช้บ่อยมาก ๆ นะครับ แล้วพอมาทดสอบเองเนี่ย คือมัน มันเห็นผลเลยว่ามันใช้ได้จริงนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ผมนะครับผม แล้วก็โน่นะครับ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม
ครับ สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ